สวัสดีครับ ผมช่วยผ่านหนึ่งเก้าเก้าสี่ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไฟ เอช สี่ นะครับ LED เอช สี่ นะ ก็เดี๋ยวลองแกะสีกาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาเรียบร้อยครับ กล่องก็ประมาณนี้ LED Auto Headlight รอบๆนะครับ ราคา สองร้อยสามสิบสาม บาทเนาะ นี่ครับ ความต่ำโอเค ค่าแสงนะครับ อ่า อันนี้มาเป็น เอช สี่ นะ โอเค เดี๋ยวเราแกะดูในกล่องนะครับ นี่นะครับ แกะมาเนาะ เอช สี่ โอเค เดี๋ยวดูก่อนตรงรุ่นหรือเปล่า อันนี้เป็นพัดลมข้างหลังนะครับ นี่เนาะ ดูเลยครับ เห็นแล้วจะเป็นคำว่าหลอดข้างใน แต่ไม่รู้รุ่นอะไรนะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาติดตั้งให้ให้ดูกันนะครับ ว่ารีวิวเนาะว่าตัวนี้สว่างไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ในรถที่ทันมาร์ทเนาะ ดูให้ดูกัน แต่ผมจะขอเป็นคลิปที่สองแล้วกัน อันนี้มาแกะให้ชมดูกันก่อน นี่น่าจะเป็นคู่มือการใช้นะครับ นี่เนาะ โอเคครับ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็ดูในคลิปฝั่งซ้ายมือนะครับ ดูที่ผลิตภัณฑ์เนาะ ก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวติดตั้ง แล้วก็ให้ชมกันครับว่าไฟสว่างไหมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ